สวัสดีครับ วันนี้เรามาเที่ยวที่งานอะไรวะ THAIFEX นะครับ
เทคอะไรจ้า
2020 นะครับ ก็วันนี้เป็นวันสุดท้าย เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามีงานอะไรบ้าง THAIFEX เนาะ ก็สำหรับใครที่ไม่เคยมาเดินงาน THAIFEX นะครับ งาน THAIFEX ก็จะเป็นงานที่รวบรวมผู้ประกอบการทางด้านอาหารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขายเป็นผู้ประกอบการรายใหญ่หรือว่ารายไม่รู้ย่อยๆมีไหมไม่น่ามีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก
อุตสาหกรรมอาหารทุกอย่าง
นำเข้าวัตถุดิบหรือว่า
ไม่ใช่นำเข้าเป็นงานของคนไทย
เอาเหรอ
<laughs> ที่เขาจะเทรดให้แบบคนต่างประเทศหรือคนในประเทศอย่างเงี้ยสามารถเข้ามาซื้อขายติดต่อธุรกิจได้ไปจอยได้อะไรเงี้ย
คือเราไม่เคยเดินเหมือนกันนะเนี่ยกำลัง เข้าไปที่งานเมื่อกี้ไปกินข้าวมานะครับ
เป็นสินค้าคนไทยค่ะเป็นอุตสาหกรรมเกี่ยวกับอาหารของคนไทยค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราเดินไปดูในงานกันครับอย่างนี้นะครับก็เป็น ร้านที่ขายเครื่องที่อุปกรณ์
เครื่องจักร
นี่นะครับอุตสาหกรรมขนาดอุตสาหกรรมขนาดใหญ่นะครับ
เป็น robot เนาะ
ตรงนี้
ค่ะ
ก็เนี่ยลักษณะงานก็จะเป็นอย่างนี้ส่วนอีกโซนหนึ่งก็จะเป็นโซนอาหารเดี๋ยวเราค่อยๆถ่ายให้ดู นี่ครับอย่างโซนนี้ก็จะเป็นพวกขาย อุปกรณ์เบเกอรี่อะไรพวกนี้นะครับพวกร้านขายชาอะไรต่างๆที่ขายตู้แช่อะไรพวกนี้ก็มานะครับตรงนี้นี่ครับพวกร้านขายไซรัปก็มานะครับนี่มาเป็นเซตอย่างนี้เลยคนขายกาแฟก็มีนะครับนี่มาซุ้มอย่างนี้เลย ต้องบอกว่า product ที่เกี่ยวกับร้านกาแฟเยอะมากนะฮะก็ ใคร ทำธุรกิจร้านกาแฟในเมืองไทยได้เยอะนะตรงนี้เลยมากันเยอะมากเลยแบรนด์ใหญ่ๆอย่างสิงห์ก็มานะครับนี่ตั้งซุ้มของเขาเลย ฝากที่เรารู้จักตั้งแต่เด็กนะครับแก้วก็มานะครับ โซนสุดท้ายที่คนเยอะๆนะครับก็จะเป็นพวกขายของกินต่างๆนะครับอย่างพวกของ CP ไส้กรอก CP แล้วก็ของกินอื่นๆนะครับซึ่งคนจะค่อนข้างเยอะมากนะครับตรงโซนนี้ ครับก็เดินจบไปแล้วนะครับสำหรับงาน THAIFEX นะก็จริงๆแล้วเนี่ยงานนี้เนี่ยถามว่าเหมาะกับใครเหมาะกับใครบ้าง
เหมาะกับผู้ประกอบการ
เหมาะกับผู้ประกอบการนะครับหรือว่าร้านค้ารายย่อยแล้วก็แบบเหมาะกับบุคคลทั่วไปด้วยนะครับเพราะว่าเขามีในส่วนของที่เป็นเครื่องจักรอย่างที่เราที่ถ่ายให้เห็นนะครับแล้วก็มีในส่วนของที่เป็น
ของอุปโภคบริโภค
ของอุปโภคบริโภคที่สำหรับคนทั่วไปนะครับที่มาซื้อต้องบอกว่ามาวันท้ายๆเนี่ยเขาลดราคากันกระหน่ำเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็บางทีเนี่ยวัสดุอุปกรณ์บางอย่างที่สมมุติบางทีเนี่ยอาจจะใช้อยู่ในร้านอาหารของเราอยู่นะครับก็มีมาที่นี่นะครับซึ่งบางตัวเนี่ยเราอยากจะลองชิมจากซัพพลายที่เรา ใส่สั่งซื้อมาแต่ว่าเฮ้ยไม่มีให้ชิมเลย เราก็สามารถที่จะมาชิมจากที่งานนี้ได้หรือว่าแบบบางทีเราไม่แน่ใจว่าของยี่ห้อนี้จะเหมือนกับของยี่ห้อนี้ไหมก็ลองมาเจรจาลองมาคุยที่นี่ได้นะครับ ก็เหมาะสมกันดีนะเราก็ได้ไปหลายอย่างนะครับ โอเค ก็จบ vlog วันนี้ดีกว่านะ ก็ไม่ได้ vlog มาตั้งนานแล้วก็อาจจะแบบแปลกๆนิดนึง <laughs> โอเค แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ